มื้อนี้สิพามาถามข่าวบักสีดาพี่น้อง ห่อไว้แล้วแต่ว่าลืมเจาะก้นถุง ก็เลยมาตัดแล้วล่ะ ไปเบิ่งหน่วยต่อไป หน่วยนี้เด้อ ใหญ่แล้วเด้ เห็นนะ สิได้ซิมแล้ว ลืมเจาะก้นถุง น้ำเต็มเลย น้ำเต็มหม่องเนี่ย บ่ได้เต็มถุงเต็มก้นเนี่ย เจาะออกไปแล้วนี่ เจาะออกไปแล้ว นี่ น้ำ ก็จั่งว่าลืมแหม ลืมเป็นเป็น <laughs> บัดตื่นขึ้นน่ะ บ่ได้โทรศัพท์ บ่ไปไสเดะ เป็นหยังคือบ่ลืมโทรศัพท์ คิดเจ้าของบ่ มากินกาแฟมื้อนี้ กินกาแฟแล้วมาย่างเบิ่งความรก ความรกของสวน เจ้าว่าข้อยสิเฮ็ดเป็นสวนได้บ่นี่ มันคือรกแท้ <laughs> ถ้าข้อยเฮ็ดได้นี่ เจ้าสิตบมือให้ข้อยบ่ เฮ็ดสวนเนี่ย เออ ลุกขึ้นมาทำสวนมันก็คงไม่แปลกเนาะ เนาะเจ้าว่าบ่ หญ้านี่ก็เป็น เราก็ต้องทำลายมันเดะนี่ หญ้าอันนี้คือหญ้าดอกอิหยังเนี่ย นี่ เราต้องทำลายเดะนี่ แม่นบ่ ก่อนมันสิแก่ แก่แล้วมันก็สิร่วง ร่วงก็สิเป็นต้น ต้นน้อย ต้นพันธุ์ เขาเอิ้นว่า เกิดใหม่เนาะ มาเป็น เพิ่มจำนวนหลายกว่าเก่าล่ะ นี่บ่ตัดก็ต้องดึงถอนออกเด้อนี่พี่น้อง บักหุ่งก็มีเด้อ รกรก มีแต่แนวอยากเกิดเด้ เออ เลอ บักหุ่งก็คือกันล่ะ บักผลไม้ต่างๆ คือกัน ปลูกไว้เขาก็ต้องการความใส่ใจ คือเฮ็ดคลิปเรีลคือกันเนาะ ถ้าเราบ่ใส่ใจ บ่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ เนี่ย มิดค่ะ ช่องเรามิดค่ะ เอ้ย บักหุ่งก็อยากเกิด อิหยังก็มีแต่แนวอยากเกิดเด้อพี่น้อง เอ้ย เบิ่ง พู้นน่ะ เว้ามาก็อยากอายตั่วล่ะเนาะ รกหลายก็ได้ บักบวบก็อยากเกิด เห็นบ่ บักบวบ บักบวบก็อยากเกิด เห็นบ่ เออ มีแต่แนวอยากใหญ่อยากเกิดแหม อันนี้ขนาดอันบ่ค่อยใส่ใจเด้ เบิ่งดู ก็เป็นหน่วยตั่ว เหลืองเออเห่ออยู่ บื้ย มีแต่แนวอยากเกิด มีแต่แนวอยากงาม รอสักครู่นะ ให้ฝนหมดก่อนนะ ต้นไม้ทุกต้นนะ เดี๋ยวให้ฝนหมดก่อน เราจะเข้ามาหานะคะ หญ้าหลายหลาย ผู้ใดเลี้ยงงัวก็มาเอาหญ้าไปให้งัวแหน่เด้อนี่ พู้นน่ะ จะเบิ่งหญ้า จากผากอยู่เนี่ย ส่งดอกไม้นะทุกคน ดอกบักบวบ พี่เอฟซีเพิ่นบอกว่า กินได้ ก็เลยเอาไปลวก เอาไปลวก แซ่บคือเพิ่นว่านั่นล่ะ แซ่บแซ่บเด้อนี่ มีกลิ่นหอมคือบักบวบนี่ล่ะ ส่งดอกไม้จ้า คลิปนี้ก็ขออนุญาตไปแค่นี้ก่อนเด้อ ไปนึ่งข้าวก่อน หวัดดีจ้า